สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มต้นเงื่อนสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เราอยู่ด้านหลังโชว์รูมสำนักงานใหญ่โป่งสลีนะคะ เจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยค่ะที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพาไปรีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังตอนนี้เลยนะคะ กับรถรุ่น 2 ประตู V-Cross 3.0Z ค่ะ กับสีส้มนะคะ Venetian Silver คันนี้มองเห็นโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะกับรุ่นนี้ของเขาเนาะ detail รายละเอียดด้านนอกและด้านในของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างไปเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ กับรุ่นนี้ 2 ประตู V-Cross 3.0Z ค่ะ ไปกันเลยค่ะ กับคันนี้นะคะ 2 ประตู V-Cross 3.0Z กับสีส้มนะคะ นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ กับสีนี้นะ Venetian Silver ราคาคันนี้ของเขาอยู่ที่ 867,000 บาทนะคะ สีส้มนะคะ โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลกันเลยทีเดียวนะคะ กับคันนี้ค่ะ กับตัว V-Cross นะ ตัวนี้นานๆทีน่าจะเห็นนะคะ ก็เลยไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะพาทุกท่านนะคะมารับชมรายละเอียดสำหรับรุ่นนี้และสีนี้กันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับ คันนี้นะคะ detail รายละเอียดด้านหน้าเห็นไหมคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากสีอื่นนั่นแหละนะคะ แต่ก็พามาให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้าก็เป็นไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by LED Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ และดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ดีไซน์ให้แยกออกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งในส่วนนี้ไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมมาใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงมาจากตัว Body 2021 ก็จะเป็นในส่วนของนี่ ครอบไฟตัดหมอกที่เป็นสีเทานั่นเองนะคะ และในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า Double Dimension นะคะ สี Two Tone จะมีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกค่ะ ตกแต่งให้ตัดกันกับสีโครเมียมนะคะ ลากยาวออกแบบมาให้เป็นเขี้ยว 2 ชั้นขนาดใหญ่ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ด้วยก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ อยู่ตรงนี้โดดเด่นและดูพรีเมียมนั่นเองนะคะ เห็นไหมในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ก็แลดูแบบมีมิตินิดนึงนะคะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสเกิร์ตหน้าเลยเนาะ แม่ รับกับแสงแดดที่สาดส่องมานะคะ แลดูวิบวับนะคะ แลดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นกับสีส้มของเราทำให้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ กับสีนี้เป็นสีที่สวยงามจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของล้อแม็กค่ะล้อแม็กจะเป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยนะคะ เป็นขอบ 18 นะ ตัวนี้เป็น มีลักษณะเป็น สีโทนสว่างนิดนึงนะ ก็เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกปี 2022 ของเรานะคะ ลักษณะการของเขาจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นเกรด Z นะคะ แล้วก็ยางจะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะ แล้วก็ไปดูในส่วนของช่วงล่างนิดนึงค่ะ ช่วงล่างแบบล่างสุดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของคอยสปริงค่ะ อิสระปีกนก 2 ชั้นนะคะ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ V-Cross โครเมียม และดูหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยเนาะ ค่ะในส่วนของน้ำฉีดกระจก ที่ทำความสะอาดกระจกก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นสี two-tone มีลักษณะด้านบนจะเป็นสีเมทัลลิกนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกนำด้านนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บันไดข้างก็จะมีลักษณะเป็นสี two-tone เป็นสี ออกเงินตะกั่วตะกั่วนิดนึงนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ มาตรงนี้ก็จะเห็นแบบเป็นในเรื่องของเส้นสายลวดลายด้านข้างนะคะ มีลักษณะออกแบบให้ ลากยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปจรดด้านหลังก็ ช่วยเรื่องของการลู่ลมนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะ เห็นไหมสวยงามมาก ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านบนนะคะ เป็นหลอด LED ก็จะช่วยในเรื่องของ อายุการใช้งานยาวนานนะคะ แล้วก็สว่างไสวชัดเจน แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของแชสซีด้านหลังค่ะ จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ วิธีการประกอบก็จะประกอบ สอดประกบกัน3ท่อนนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วไปดูในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะ กับรุ่นนี้นะ ก็จะเป็นแหนบเหนือเพลาค่ะแหนบทั้งหมดอยู่3แผ่นนะกับรุ่นนี้ค่ะ ช่วงล่างแบบล่างสุดเลย แต่ในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ ตัวนี้ พาไปดูนิดนึงก็ยังคงเป็นล้อเหล็กมาอยู่นะคะ ด้านหลังมุมนี้เห็นโดดเด่นเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้ 4x4 Diff Lock นะคะ เป็นสติกเกอร์เอกลักษณ์ประจำรุ่นของตัว V-Cross เลยนะ <laughs> ถ้าตัว Highlander แล้วเอาตัวนี้ไปติดเนาะถ้ามองดูด้านหลังก็จะเหมือนตัว V-Cross เหมือนกันแหละ <laughs> แล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะ ไฟท้ายนะ ก็ออกแบบมามีลักษณะเป็นโทนสีแบบเข้มขึ้นนะคะ ออกแบบ Duo Sonic ค่ะ เวลาเปิดแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆเป็นวงรอบๆ ส่องสว่างพร้อมๆกันค่ะ ก็สว่างไสวชัดเจนนะคะ ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ด้านล่างก็โลโก้ ZDDI นะคะ เป็นโครเมียมเนาะ มือจับด้านหลังค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ กระบะท้ายนะคะ ออกแบบมาให้ดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆนะคะ จะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะโลโก้ Isuzu D-Max นะคะ เป็นโครเมียม ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ รุ่นนี้จะเป็นแบบ built-in นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ออกแบบมาให้ขึ้นลง 2 สเต็ปค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับคันนี้ค่ะ 2 ประตู V-Cross 3.0Z นะคะ กับสีส้ม Venetian Silver นะคะ ราคาคันนี้ของเขาอยู่ที่ 867,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมในส่วนของด้านในนิดนึงเนาะตัวนี้ค่ะกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทประมาณนี้นะคะ สำหรับช่วงนี้ตัว 2 ประตู 4x4 นะคะ ก็หลาย ๆ ท่านกำลังตามหากันอยู่ ถามว่ามันขาดเลยไหม มันขาดเลยไหม หรือมันรอนานไหม บางครั้งมันก็ต้อง ก็ในความรู้สึกเราก็ไม่นานนะ แต่ว่ามันก็ต้องตามคิวจองอะเนาะ <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นสต็อกด้านหลังเนาะสำหรับตัว V-Cross เราก็มีให้เก็บทุกรุ่น 4 ประตู V-Cross Z 2 ประตู V-Cross สีดำ 2 ประตู V-Cross สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งกับตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ต้องตามคิวอีกทีหนึ่งนะ ก็สำหรับท่านไหนที่รีบใช้รถก็แนะนำนะคะทำเรื่องจองเข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวในส่วนของเรื่องรถเราเร่งตามคิวให้อีกทีหนึ่งเนาะ คือไอ้ที่มันมีจอดอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบยังไงอะเขาว่า มันเป็นรถที่ มีเจ้าของแล้ว <laughs> งั้น แต่ก็จะมีบางคันนะคะที่ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีเจ้าของก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับตอนนี้ในส่วนของสีดำค่ะ สีดำตอนนี้เราว่างอยู่เนาะสต็อกว่างสต็อกว่างยังไม่มีเจ้าของก็สามารถจับจองเข้ามาก็ ออกรถได้เลยประมาณนั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ รีบใช้รถก็แนะนำเป็นสีดำดีกว่านะคะสำหรับช่วงนี้เนาะ ไปเราไปดูกันต่อในส่วนของตัวสีส้มของเราต่อนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ ในส่วนของแผงคอนโซลด้านบน ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาเนาะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กมาให้อยู่สองข้างซ้ายขวานะคะ เครื่องเล่นนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องเล่นขนาด 7 นิ้วนะคะ ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ manual 3 จุดที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ และน้ำยาแอร์นะคะ นี่ก็จะเวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยเนาะไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ นี่ก็เป็นไล่ฟ้ากระจกหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องเสียบ USB ค่ะ นี่ก็จะเป็นปุ่มควบคุมระบบขับเคลื่อนนะคะ ในส่วนของ 4x4 ของเราปกติขับขี่ทั่วไปอยู่ที่2 High นะคะ หมุนได้เลยค่ะเป็น4 High เวลาเราขับขี่ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็หมุนได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการเข้า four low นะคะ ก็จอดรถพวงมาลัยตั้งตรงใส่เกียร์ว่างนะคะ กดลงแล้วก็บิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วก็ถ้ากรณีเราเข้า four low นะยังออกสถานจากที่ว่าที่ออฟโรดลุยๆยังไม่ได้ ก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของระบบ diff lock มาให้เขาจะอยู่ตรงนี้สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ ต้องลาดชันประมาณ 25 หรือ 30 องศานะคะ แล้วก็ กดตรงนี้แล้วก็ปล่อยคันเร่งไม่เหยียบเบรกนะคะ ระบบตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการควบคุมการทรงตัวของเราเวลาลง มันก็จะวื้อลงไปประมาณนั้นก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเกรด Z เนาะก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของความหรูหรามาอยู่นะคะ สังเกตค่ะในเรื่องของเนี่ย รอบๆเกียร์นะคะ ก็จะตกแต่งมาด้วยดำเงาหรือดำ piano black มาให้แลดูหรูหราด้วยนะคะ หัวเกียร์ก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยโฟกัสแสงประมาณนี้โอเคได้อยู่ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็เกียร์จะเป็น6 speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือสอดวงแหวนดึงขึ้น ดันไปด้านหน้านะคะ เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์1ก็เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงชักสั้น เข้าเกียร์ง่ายค่ะสำหรับรุ่นนี้เนาะ1 2 3 4 5 6ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเกียร์ว่าง เวลาเข้าเกียร์ถอยก็ดึงแบบนี้ดันไปด้านหน้า ถัดมาค่ะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยเดินได้สีเทานะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมมาด้วยนะคะสำหรับเกรด Z นะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ด้านขวาเป็น cruise control หรือควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็จะสามารถปรับขึ้นลงเข้าออกได้4ทิศทางด้วยนะ เรามาดูในส่วนของหน้าจอเข็มเดินไมล์นิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลมาให้เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น สีสันหลากหลายสวยงามมากนะคะ ตัวนี้เห็นไหม หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปิดเก็บ <laughs> ค่ะถัดมาค่ะ ด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ค่ะ ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถค่ะ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ คือถ้าเราไม่ต้องการใช้งานมันอะเราก็กดปิดเนาะ นี่ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้ค่ะ4ระดับ ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่0นะคะ บรรทุกประมาณ300โลอยู่ที่1นะคะ600โลอยู่ที่2หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็น3ประมาณนี้ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นนะคะ แก้วใส่ ช่องใส่วางแก้วน้ำได้นะคะ ในส่วนของแผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นแบบซอฟต์ทัชนะคะ หุ้มด้วยหนัง เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ตกแต่งในส่วนของปุ่มควบคุมต่างๆ ก็จะเป็นแบบดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ปุ่มควบคุมก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านล่างก็ใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของดีไซน์ของเบาะรุ่นนี้นะคะมา ตัวนี้นะคะดีไซน์มาล่าสุดนะคะ เอกลักษณ์ของรุ่น 2022 นะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะคะ เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ดีไซน์มาใหม่นะคะ ให้แลดูแบบนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ กับลวดลายของเบาะของเราเนาะตัวนี้ด้านข้างจะตกแต่งด้วยด้ายที่เป็นด้ายสีเทานะคะ เย็บด้วยความละเอียดนะคะ พิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวเนาะและยังคงนะคะในส่วนของปีกข้างสองข้างที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เวลาเรานั่งนะจะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยเนาะสำหรับตัวนี้ค่ะเป็นเกรด Z นะ ในส่วนของเบาะปรับสูงต่ำค่ะ จะเป็นปรับแมนนวลขึ้น ลง นะคะ เอ็นหน้าเอ็นหลัง หรือด้านหน้าด้านหลังก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะคะ ไปดูในส่วนของช่องแคบด้านหลังนิดนึงเปิดออกมานะคะ ตัวนี้เป็น รถที่เพิ่งลงมาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ตกแต่งเรื่องของยางวางเท้าเบาะแคบนะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ที่มาจากโรงงานนะคะ สังเกตนะคะ ในส่วนของช่องแคบถามว่าแคบไหมปีใหม่ว่าไม่แคบเลยนะคะ นั่งสบายๆอยู่เนาะแต่ถ้าอยากจะให้ห้องโดยสารกว้างกว่านี้ก็แนะนำเป็นรุ่นของ4ประตูไปเลยนะคะ ตัวนี้สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ห้องโดยสารของเรากว้างขวางจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เครื่องยนต์นิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ 2 ประตู V-Cross 3.0Z ระบบขับเคลื่อน4ล้อของเรานะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะ ก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยในเรื่องของ นะคะ ABS EBD BA นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ของเขาเนาะ ก็มีมาทุกรุ่นแล้วนะคะกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะคะ และในส่วนของตรงนี้เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่า การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะของ Isuzu นะจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะและอีกนิดนึงนะคะ ไปดูในส่วนของ Eco Stick นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอัตรานะคะ การประหยัดน้ำมันนะ เราสามารถดูจากแผ่นตรงนี้ได้เลยนะคะ ในเรื่องของ การประหยัดน้ำมันสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาวะมวลรวมนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ใช้งานแต่ละท่านอีกทีหนึ่ง ถ้าท่านวิ่งประมาณ 120 103 มันก็เปลืองน้ำมันมากกว่านี้แหละนะคะ แต่ถ้าท่านวิ่ง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่แตะคลัตช์มากไม่ ช่วงรอบไม่เดินเบามากอะไรประมาณนี้มันก็ต้องประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้อันนี้จะเป็นสภาวะมวลรวมนะคะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ปีใหม่มีช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคนที่เล่น TikTok เนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ